สวัสดีครับผม เข้าสู่รายการแม็กกี้พากินอีกแล้ว เมนูกับแกล้มเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ได้ไส้อ่อนมาหนึ่งกิโล เราจะมาย่างให้กินกันนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ ว่าจะอร่อยอร่อยแค่ไหน สักครู่สักครู่ เอาก่อนสิไปกันก็แก้ข้าวจักโบกกัน เนี่ยน้ำลำไยครับ
ก็ลงเนาะธรรมดา ขั้นตอน เห็นไหม
สามเกลือสามเกลือย่างแล้วครับหอมๆครับพี่น้อง พันตะไคร้อีกแล้ว <laughs> สูตรนี้เด็ด เด็ดจริงๆเออ เมนูวันหยุดนะครับ กับแกล้มกับแกล้ม เออมามาครับพี่น้องกินน้ำกันครับ